สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ยังอยู่ในแอปไทยเชสดูเอลนะครับ มาประลองหมากรุกไทยนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เป็น วันนี้เล่นม้าโยงซ้ายหรือม้าเม็ดซ้ายดีครับเม็ดซ้ายดีกว่านะครับขึ้นเม็ดซ้ายขึ้นไปนะครับ เล่นทันนี้เล่นม้าโยงขวานะครับม้าโยงขวามาสู้เม็ดซ้ายเลยนะครับ จังหวะนี้ กินเลยเหรอ กินเลยครับกินเข้าไปเลยตัดเข้าไป นะครับ ก็ เสริมโคนขึ้นไปนะครับ เสริมม้าขึ้นไปเป็นม้าเทียมนะครับ ม้าเตี้ยนะครับบางคนก็เรียกม้าเตี้ย แทงเบี้ยขอไข่ขึ้นไปนะครับขอไข่4นะครับ เสริมเม็ดขึ้นมาแล้วก็หุบเรือนะครับ เราจะทำลายม้านะครับก็ ปูเบี้ยคู่ไป ถ้าเขากินตัดนะครับเขากินตัดก็เอาเม็ดกินขึ้นไปนะครับถ้าไม่กินเราจะทิ่มใส่ม้านะครับ ทำให้ม้าของสีดำเสียตำแหน่งนะครับ ขาเป๋เป๋ไปทางซ้ายทางขวาก็ แล้วแต่นะครับทิ่มเข้าไป เป๋กลับไปที่เดิมนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ค้ำเบี้ยไว้นะครับค้ำไม่ให้เม็ดนะครับ อยากให้เม็ดเขาขึ้นมานะครับ ไหลขึ้นมาแล้วก็ค้ำไว้นะครับเบี้ย งองูนะครับ หน้าขุนของเราเองนะครับ ปรับม้าเป็นม้าเทียมนะครับเราเสริมโคนขึ้นไปนะครับ เสริมตัวหมากอย่างต่อเนื่องครับถ้ายังไม่มีแต้มที่จะทำอะไรหวือหวานะครับก็ ค่อยๆพัฒนาตัวหมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เบี้ยชอช้างขึ้นไปมั่งนะครับขอคุมพื้นที่นะครับ เบี้ยสูงในตำแหน่งนี้ก็ ไม่เป็นไรครับตีเบี้ยคู่ขึ้นไป นะครับ ถ้าสีดำกินเราก็จะกินขึ้นไปเป็นเบี้ยคู่ที่สวยงามนะครับ แล้วก็เปิดหน้าขุนนะครับเปิดเบี้ยของเราเนี่ย ให้เห็นหน้าขุนของสีดำนะครับคู่ต่อสู้ของเรานะครับ เอาเรือมาผูกเบี้ยกันขาดนะครับก็ตีเบี้ยคู่ริมครับนะครับ ตอนนี้ดูจากความสูงของหมากนะครับการเดินตัวหมาก ตอนนี้สีขาวก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบพอสมควรนะครับพื้นที่นะครับ สีดำขยับนะครับ ขยับก็ทิ่มริมไปครับ ไม่รู้คิดผิดคิดถูกนะครับจริงๆปู ไปแล้วปูห้าเบี้ยก็ดีเหมือนกัน แต่ไม่ทันแล้วครับ จังหวะนี้ แทงค้ำมาแล้ว เอาเรือมาไว้ใต้ม้านะครับ ส่องไปหาโคนนะครับหาโคนหาม้าของสีดำ เผื่อในอนาคตจะได้ทำอะไรมีดีมีร้ายนะครับ ต่อคู่ต่อสู้นะครับ เอาเรือมาอีกลำหนึ่งซ้อนเรือแล้วนะครับ มาลำเดียวไม่พอนะครับของสีดำนะครับมาทีสองลำนะครับ เอาเม็ดขึ้นไปกักไว้ก่อนครับ อนาคตก็อาจจะเอาม้านะครับเอาม้าไปยืนนะครับ ไปยืนคุมพื้นที่นะครับ ต่อเรือ สนไหมครับนะครับ ถ้าเราไม่สนเราก็เดินม้าไปครับเดินตัวที่เราต้องการที่จะเดินนะครับ เสริมตัวหมากพัฒนาตัวหมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสีดำ คู่ต่อสู้กินเราแล้วนะครับเอาโคนกินไปนะครับ ถอยหลังมากินนะครับ ก็ช้าไปอีกนิดนึงนะครับ โคนของเราตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานอยู่แล้วนะครับ โดนค้ำเบี้ยสู่แล้ว สีดำขยับขุน มาอ๋อมาผูกโคนนะครับมา สร้างความเหนียวนะครับ ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับ จะขึ้นโคนตัวขวาแล้วขึ้นโคนตัวซ้ายก่อนตัวซ้ายก่อนดีกว่านะครับ ขึ้นไปคุมนะครับเผื่อม้าเราไปใช้งานแล้ว เม็ดใช้งานเงี้ย อาจจะโดนเบี้ยหงายนะครับ เบี้ยสีดำนะครับหนึ่งตัวเนี้ย ที่อยู่ตำแหน่งคอควายกับเป็นเบี้ยเชงเง้อหงายนะครับ ตาต่อไปเราจะทำยังไงต่อ จะบุกแบบไหนโอ้โหโยนเม็ดขึ้นมานะครับถ้าเราขึ้นโคนไปเราก็จะโดนเม็ดมาทิ่มเรานะครับ ก็คงต้อง พังกันไปข้างหนึ่งนะผมว่านะครับ กินครับ นะครับ กินเข้าไป ครับพังกันไปข้างนะครับเปิดช่องเปิดทางนะครับ โคนเรานะครับสามารถไหลได้นะเอา โคนกินขึ้นมาเบี้ยเราก็จะขาดนะครับ แล้วก็กินเม็ดเข้าไปครับได้เม็ดนะครับได้แท่นนะครับ ได้แท่นตำแหน่งนี้ก็ดันโคนขึ้นไปรับมือรับหน้านะครับ แต่สีดำได้เปรียบเราหน่อยหนึ่งตรงที่ว่า โคนครับของสีดำสามารถไหลมาได้ถึง2ตัวนะครับถึงหน้าบ้านเราเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับจะเพิ่งผีผรามนะครับ เราก็ขึ้นขุนก่อนครับเก็บเข้าป้อมให้ เรียบร้อยนะครับ ม้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ จากม้าเทียมนะครับจากม้าขวานะครับแปลงร่างเป็นม้าเทียมนะครับของสีดำครับ จากม้าเทียมนะครับแปลเป็นมังกรสลับซ้ายนะครับโอ้โห เดินม้าได้พลิ้วไหวนะครับดังสายน้ำน่าดูนะครับ ตำแหน่งนี้ ก็ไม่ใช่บุกง่ายๆเหมือนกันนะครับผู้เล่นท่านนี้ก็ ถือว่า เดินใช้ได้นะครับเดินดีมาก หรือว่าไก่เก้าฟ้าเดินไม่ดีครับจังหวะนี้ก็ไปครับ ปักโคนไปแรกเลยดีกว่านะครับ ถ้าโคนกินเข้ามา ถ้าเราเอาโคนไปให้กินแล้วนะครับถ้าโคนกินเข้ามาก็ ใช้ม้านะครับ ใช้ม้ากินไปต่อม้าเลย คู่ต่อสู้ของเราใช้ม้ากินครับอ๋อใช้ม้ากินอย่างนี้เราใช้เบี้ยกินครับ เราไม่ใช้ม้ากินเลยนะครับเพราะว่า เมื่อกี้ที่คิดไว้เอาม้ากินเพราะว่าม้าเขาจับเบี้ยทางด้านขวามือเราอยู่นะครับตำแหน่งนี้เราได้ไล่โคนนะครับถ้าโคนปักขึ้นมาตรงๆเนี่ย เราจะได้กินเบี้ยฟรี1ตัวนะครับ ตอนนี้สีดำเริ่มมีปัญหานะครับเห็นไหมครับว่าการเดินผิด การกินผิด ชีวิตเปลี่ยนนะครับไปครับเบี้ย1ตัวนะครับจับโคนครับ โคนของสีดำมีปัญหาถอยนะครับ ถอยจริงๆเอาขุนมาผูกจะดีกว่านะครับ ถอยตำแหน่งนี้ ต่อม้าไปเลยไหม นะครับเอาม้าโยนขึ้นไป จับโคนต่อม้านะครับ พยายามสร้างปัญหานะครับ ให้ คู่ต่อสู้ของเราเนี่ยต้องแก้ไขนะครับคู่ต่อสู้ตัดปัญหาเลยครับ ก็เอาเบี้ยกินไปชะเง้อไงแล้วนะครับ ต้องหาอะไรมากันนะครับเอาขุนหรือว่าเอาเรือมากันนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะโดนทิ่มนะครับ ขยับมาอยู่ตากดนะครับ ทีนี้เอาโคนไปต่อ โดนรุกเราก็หนีขึ้นไปนะครับโอเคครับ เผื่อได้กินโคนฟรีนะครับคู่ต่อสู้รู้ทันขยับขุนหลบไปก่อนนะครับ ก็เลยไม่ได้กินฟรีแต่ก็ต้องกินครับกินไว้ก่อนนะครับพ่อสอนไว้นะครับปักเข้าไป เปิดทางเรือนะครับให้เรือได้ขึ้นไปได้นะครับเอาเรือไป แถว6เลยนะครับ จับกินเบี้ยริมนะครับ จับกินเบี้ยทางด้านปีกขวาแล้วก็ทางปีกซ้ายในตัวครับ ได้2ตัวนะครับสีดำ เอาเรือออกมาในตำแหน่งนี้ก็กินก่อนครับ กินริมไปก่อน เรายังไม่สามารถทำจนได้นะครับก็ กินไปก่อนครับเอาเรือมาในตำแหน่งนี้จะหงายเปล่าลุกคาดครับ เดินเรือมาให้ลุกเข้าโอ้โหเข้าหมัดพอดีนะครับ ก็ จะสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ น่าจะเดินพลาดนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชม รับฟังหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ